โอเคอัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วนะ
แล้วชุดใหญ่ของตัวเองมีไหม
ชุดใหญ่ไม่ได้เตรียมมาเลยครับนี่อันนี้ลูกเต๋านะครับ ปิดฝาเขย่า ปึ๊บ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 
ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวช่วยเล่นหน่อยช่วงระหว่างแข่งกินไข่อ่ะเดี๋ยวขั้นเวลา
อ๋อ กินไข่เหรอครับ อ๋อไข่น้ำแร่
ผู้หญิงกินไข่
อุปกรณ์มีไม่เยอะนะ ไม่มันจะเล่นได้ไม่นาน
ไม่ต้องนานหรอก ได้อยู่ได้อยู่ ได้เลยได้เลย ได้ช่วยหน่อยจะได้เรียกแขก
เต็มใจช่วยอยู่แล้วค่ะเต็มใจช่วยอยู่แล้ว
เรียนมาจากไหน
เดี๋ยวคนมาหลายๆอย่างเลยว่า
อ๋อตอนเด็กๆมันจะมีเซ็นทรัลเชียงใหม่แล้วมันจะมีตู้อะครับ ชอบชุดไหนเราก็เดินไปดูแล้วก็ซื้อเป็นชิ้นอย่างเขาเล่นดอกไม้เราชอบเราก็ซื้อ แล้วก็ ปิดเทอมเดี๋ยวก็ไปอีกแล้วก็ซื้อชุดใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
มันต้องมีพรสวรรค์นะ
มีนี่ด้วย นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดู อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ ท่านดูตรงนี้นะ ไม่ได้เอากลห่วงเหล็กมา จริงๆถ้าเป็นอุปกรณ์นะครับจะแบบว่าห่วงเหล็กมันจะเล่นได้นานเห็นชัด
วันที่12 22
อ๋อ หมายถึงวันที่22นู่น
เอาสัก10
แต่วันนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มี
อ๋อ22
22
ต้องมีหนึ่งก็คือ โต๊ะวาง สองก็จะเป็นมีกล่องที่ผมใส่ของ เดี๋ยวผมก็เอาสมุดระบายสีเชือกห่วงเหล็กแต่ว่าเพลงต้องใช้เพลงอะไรครับ Jingle Bell Christmas เหรอ
แล้วแต่ตัวเอง
เพราะมัน22แล้ว เพราะว่าเพลงเนี่ยลองดูว่าน้องๆเขามีเพลงคริสต์มาสไหมผมว่าเปิดเพลงคริสต์มาสฟังแล้วมันจะเพลิน เล่นสักประมาณ6 นาทีก็ได้ครับอ๋อหมายถึงเวลาเขาตรวจคะแนนใช่ไหมเอามาคั่นช่วงนั้น แล้วโชว์นี่คือ ในซุ้มใช่ไหมครับ
ตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อบนเวที
ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อตรงเนี้ยนะ
ครับผม
โต๊ะเนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อได้ได้ได้ 12เดี๋ยวค่อยเอาห่วงเหล็กมา
สัก10 นาทีก็ได้15 นาทีก็ได้เพราะคนสนใจอยู่แล้ว
<laughs> ก็เอาอันนั้นนะครับเขาเรียกว่า <coughs> เพลงคริสต์มาส
คิดว่า
ถ้าเขามีลำโพงนะ
มี
อ๋อวันนั้นมันมีไมค์เนาะ
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวจะได้เตรียม
ได้เลย สุดยอดแล้ว เดี๋ยวไปดูไอ้โบ
<laughs> ครับผม
ใส่กางเกง